มาแต่ไสมอด
โอ้ย มาแต่ตลาด
ฟ้าวอยู่บ่ มาให้แม่ถามจักคราวแหน่
แม่นหยังล่ะแม่
อันนี้แหม เฟซบุ๊กเรียวนี่นะ
โอ้ แล้วมันเป็นหยังบัดนี้แม่
แม่โพสต์ไปแล้วบ่ค่อยมีคนมากดไลค์กดคอมเมนต์เลยแหม
บ่
แม่ก็ว่าแม่ถ่ายลงซุมื้ออยู่เด้ล่ะ เป็นหยังยอดวิวมันคือน้อยแท้วะ AI จั่งใดมาขี้ร้ายแท้
กะซั้นเอาจั่งซี้ไป ข้อยถามเจ้าดูแม่
ถามอีหยังล่ะมอด
เจ้าว่า AI มันเป็นผู้จั่งใดเอา
เออ มันเป็นผู้ใดล่ะเหรอ มันสิมีจักคนเหรอ กูจักพ้อมันเด้ พวกห่านี่มันลืมกูแหม บ่แม่นมันเลือกจำแต่ผู้โปรไฟล์ดีๆ หน้าตางามๆ บ่เหรอ สังเกตเบิ่งผู้ใดโปรไฟล์งามๆ ขาวๆ นมใหญ่ๆ นั่น ยอดวิวบักหลายหนึ่ง แต่นั่งทอดไข่ซื่อๆ ก็มีคนเบิ่งเป็นล้าน คือจั่งกูนี่สิแล้วละ
แม่นอยู่ดอก คันข้อยเป็น AI ข้อยก็สิจำเจ้ายากอยู่ อันโปรไฟล์ก็หัวหยองๆ ซะล่ะ ขนาดใช้แอปล่ะเด้นี่ กล้องก็มัวๆ บ่ฮู้จักเซ็ตหน้ากล้องแหน่ ข้อยว่า AI มันสิลืมเจ้าหั่นล่ะยาย เผลอๆ ข้อยว่ามันบ่ลืมดอก มันบ่สนใจเจ้าหั่นนา สู้ๆ ยาย เฮ็ดไปเรื่อยๆ โลด จักหน่อยมันก็จำเจ้าได้ดอก ข้อยไปก่อนเด้อบาดนี้
เอ้า บักห่านี่แหม เอิ้นมันมาเว้าให้กูตั๋วนี่ กล้องกูคือเซ็ตอยู่นะ ใส่เบิ่งดู